ฮอตแบบไม่มีแผ่ว When I'm With You ซิงเกิลใหม่จากลิซ่า featuring Tyla ยอดวิวพุ่งทะลุ ห้า ล้านในวันแรกแฟนๆแห่โคเวอร์ท่าเต้น ทุบสะโพก จนโซเชียลสะเทือน ไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหนเธอก็สร้างกระแสได้เสมอสำหรับลิซ่าลลิษามโนบาลหรือลิซ่าไอดอลสาวระดับโลกจากแบล็คพิ้งค์ที่ล่าสุดกลับมาเขย่าวงการเพลงอีกครั้งกับซิงเกิลใหม่ล่าสุด When I'm With You ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันก่อนก็สามารถสร้างปรากฏการณ์อีกครั้งด้วยยอดวิวใน YouTube ที่ทะลุ ห้า ล้านวิวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกทำเอาแฟนๆทั่วโลกแห่เข้ามาชมและพูดถึงกันอย่างถล่มทลาย โดยความพิเศษของเพลงนี้คือการร่วมงานกับไทเลอร์นักร้องสาวชาวแอฟริกาใต้เจ้าของเพลงฮิตระดับโลกอย่าง Water ซึ่งถือเป็นการจับคู่ที่ลงตัวมาก เพราะทั้งสองศิลปินต่างมีสไตล์ที่ชัดเจนทรงพลังและมีความเป็นอินเตอร์สูงมาก สาวเพลงมันสไตล์บีที่มีจังหวะพริ้วไหวแต่ยังคงความเร้าใจเหมาะกับการเต้นตามแบบฉบับเพลงฮิตระดับโลกและที่หลายคนพูดถึงเป็นอย่างมากก็คือท่าเต้นทุบสะโพกอันเป็นเอกลักษณ์ในมิวสิกวิดีโอที่ตอนนี้กลายเป็นไวรัลบน TikTok และ Instagram Reels ไปเรียบร้อยแล้วเหล่าแดนเซอร์และแฟนคลับต่างแห่โคเวอร์กันเพียบ ด้านแฟนๆต่างออกมาชื่นชมการแสดงของลิซ่าโดยเฉพาะเสน่ห์และความมั่นใจในการเคลื่อนไหวรวมถึงเสียงร้องที่นุ่มลึกแต่ยังคงทรงพลังพร้อมทั้งบอกว่า When I Am With You คืออีกหนึ่งเพลงที่ตอกย้ำว่าลิซ่าไม่ใช่แค่ไอดอลเคป๊อปธรรมดา แต่เธอคือนักร้องระดับโลกที่กำลังสร้างลายเซ็นทางดนตรีของตัวเองอย่างชัดเจน เบื้องหลังของมิวสิกวิดีโอก็ไม่น้อยหน้า เพราะเลือกถ่ายทำในบรรยากาศยามค่ำคืนสไตล์เมืองร้อนที่ให้ความรู้สึกเซ็กซี่ลึกลับและเต็มไปด้วยพลังของผู้หญิงสมัยใหม่ แสดงให้เห็นว่าลิซ่าและไทเลอร์ไม่เพียงแต่ถ่ายทอดเสียงเพลงเท่านั้น แต่ยังเล่าเรื่องราวผ่านแฟชั่นการเต้นและแสงสีได้อย่างน่าทึ่ง ปัจจุบัน When I'm With You กำลังไต่ชาร์ตบนหลายแพลตฟอร์มทั่วโลกทั้ง Spotify Apple Music และ TikTok และคาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งซิงเกิลที่มีลุ้นติดชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย เหมือนผลงานก่อนหน้าอย่าง LALISA Money Rockstar และ Prickles ที่เธอเพิ่งร่วมงานกับ Maroon ห้า ไปหมาดๆ หากใครยังไม่ได้ดู เอ็ม วี When I'm With You ก็อย่ารอช้าเข้าไปชมความปังของลิซ่ากันได้เลยตอนนี้ และถ้าชอบข่าวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะ